สวัสดีครับทุกท่าน นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามา ชมคลิปนะครับในช่องทางของพระเครื่องเมืองสังคม นะครับ วันนี้ผมก็มีเป็นพระปิดตา นะครับ เนื้อหาก็ถือว่าเก่า นะครับ ส่วนจะอยู่ในยุคของหลวงพ่อแก้วหรือว่าเป็นยุคของ นะครับ ข้าเสือชลบุรีคือใครกันแน่ที่เป็นคนสร้างนะ ก็ดูเอา นะครับ ว่าเนื้อแบบนี้นะผมก็เพิ่งจะเคยเห็นส่วนมากผมจะเห็นจะเป็นเนื้อสีดำสีกะลา ถ้าเป็นของหลวงพ่อแก้วนะครับ ส่วนเนื้อขาวๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็นท่านใดสร้างนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีการลงรักปิดทองนะเห็นไหมครับเนี่ยเราจะเห็นเป็นทองเลย เห็นไหมครับทุกคน เนี่ย ทองเนี่ยจนละลายแล้วนะฮะ บางคนก็เป็นเม็ดแบบนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดทองนะฮะ เนี่ยดูครับ ความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับดู นะครับ แล้วดูด้านหลังครับเนี่ย เราเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นปิดทองทั้งองค์นะแต่ว่า ก็ยังมีย่อยสลายไป นะครับเห็นไหมครับ นะครับ ดูขอบครับ สำหรับพระปิดตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่นิยมของนักสะสมและ นะเราของเรียกนักสะสม ที่ชื่นชอบใน พระปิดตาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบนะผมก็ชอบหมดแหละ นะครับผมไม่ได้จำกัดแค่เล่นอยู่แค่ หาแค่แบบที่เราถนัดนะเราต้องดูให้เป็นดูให้รอบทิศทางนะครับ เพื่อเราไปเจอแบบของดีๆเราจะได้ไม่หลุดไป นะ เนี่ยสำหรับที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยนะผมให้ดูความเก่า ดูคราบลักแล้วก็เนื้อนะครับสีขาวๆเนี่ย นะครับ บางคนก็จะบอกว่าเป็นเนื้อปูนปลาสเตอร์ นะเป็นเนื้อปูนนะครับ แต่อันนี้เป็นเนื้อผงนะเนื้อผงพุทธคุณนะคุกนะเห็นไหมครับ นี่ดูทองครับดูทองครับทุกคนดูทอง ติดอย่างนี้ไม่ใช่ติดแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะเพราะต้องมีที่มาที่ไปในการติดนะ ปิดทองปิดอะไรเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ สวยงามไหมครับพระองค์นี้มีความเก่านะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพูดเยอะครับ พิจารณาด้วยกันนะครับพิจารณาดูครับ ว่าเป็นของ เกจิท่านไหนนะ คิดได้ก็ลงคอมเมนต์นะครับ นะ คิดเห็นผมก็ยอมรับทุกคนนะ ใครที่มีความเห็นต่างเราก็ไปว่าเขาไม่ได้ นะ เปิดความคิดเห็นโอเพนเลยนะ รับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ โอเคครับงั้นก็ฝากคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ แต่ผมได้คลิปใหม่ๆมาผมจะลงเพิ่มแล้วก็อัพให้ทุกคนได้ดูนะฮะ ว่าที่ผมมาได้มาเนี่ยเป็นพระอะไรบ้าง นะครับ นี่ครับ ครับสวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ นะสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนขอบคุณครับ